ท่านผู้ชมครับช่วงสนทนาของเราในวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเด็กสี่คนครับที่มีความสามารถแตกต่างกันที่มีผู้ที่ถามไถ่กันเข้ามามากแขกรับเชิญคนสุดท้ายครับเอ่อเป็นคนที่มีคนอยากเห็นหน้ามากที่สุดคนหนึ่งเพียงเพราะว่าแค่ได้ยินเสียงสปอตโฆษณายาวสิบวินาทีเท่านั้นอยากจะให้ท่านได้ลองชมสปอตโฆษณาตัวนี้ดูนะฮะแล้วสังเกตเสียงเด็กคนนี้ให้ดีนะครับตอนอ่านกลอนเสียง
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงแต่วันสว่างศึกใกล้ไล่ข่มเหงถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
นี่ฮะ ออกไปทุกครั้งที่ฟังก็ยิ่งอยากเห็นหน้าทุกครั้งที่ฟังก็ยิ่งอยากรู้จักพวกเราให้ทายว่าเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่ฮะคิดว่าประมาณ สี่ห้าขวบประมาณนั้น เออเออคิดว่านะฮะเอ้ยใครบอกใครบอกเจ็ด ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะ เอาเอามีทั้งผู้ชายผู้หญิงเอามันก็มีอยู่สองเพศนะฮะเอามันมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเอ่อ เฉลยเลยดีไหมเป็นเป็นเด็กผู้ชายครับ และอายุห้าขวบจริงๆด้วย ชื่อเท่มากครับขอเชิญท่านพบกับคนที่อยากเห็นมีคนอยากเห็นหน้ามากที่สุดนะฮะน้องปลื้มหรือว่าเด็กชายภูผาถ้ำจันทร์ครับคนนี้ครับ เก่งมากสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเนี่ยนั่งกันยาวเลยนะครับ อ่ะเรามาคุยกับน้องปลื้มก่อนดีกว่าไหมน้องปลื้มเป็นยังไงครับน้องปลื้มเอ่ออายุเท่าไหร่นะฮะห้าขวบ
ห้าห้าขวบครับ
ห้าขวบครับเอ่อ
นู่นครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับน้องปลื้มครับ
ทอสีครับ
อะไรนะฮะ
ทอสีครับที่คลองตันครับอีกไกลเลยครับกว่าจะถึง
อ๋ออ๋ออ๋อทอสี่เหรอฮะ
ครับ
ชื่อโรงเรียนหรือเปล่าหรอครับ
ครับ
ชื่อโรงเรียนอ๋อแล้วอยู่ชั้นไหนแล้วอนุบาล
อนุบาลสามครับ
อ๋ออนุบาลสามอืมอืมอืมเออน้องปลื้มอนุบาลสามนี่อ่านหนังสือออกแล้วยังครับ
อ่านได้แต่ป้ายถนนครับ เพราะว่าที่โรงเรียนเขาไม่ค่อยสอนอ่านหนังสือ
อ๋อเหรอ โอ้เขาไม่เน้นเขายังไม่เน้นเขายังไม่เน้นใช่ป่ะครับน้องปลื้มอ่าเรารู้กันอยู่ยังไม่เน้นเรื่องการให้อ่านหนังสือสักเท่าไหร่แต่น้องปลื้มอ่านกลอนได้เพราะมากลูกเก่งมากเลยครับ ในในอ่านใหม่ได้ไหมเออนี่เนี่ยเออจะอ่านใหม่น้องน้องปลื้มคงคงอ่านไม่ออกมั้งอันนี้ไม่ใช่ป้ายถนนเนาะ
แต่ตอนอัดก็ได้นะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเอ่อ
ตอนอัดที่โรงเรียนก็นำคนอื่นแบบทุกคนครับ
นี่ น้องปลื้มอ่านนำคนอื่นมาก่อนเลยนะครับไม่ทราบพวกเราจะจำกลอนบทนี้ได้หรือเปล่าน้องปลื้มท่องกันละกันถ้ายังอ่านไม่ออกท่องแบบที่เราเห็นตะกี้นะเอาฟังสดๆหน่อยได้ไหมครับได้ไหมครับ
อันนี้แต่ปุ้มอ่านออกนะครับเนี่ย
อ๋อนี่อ่านออกเลยเหรอเอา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 อ่านไปพร้อม
แต่บทยาวอ่านยังไม่ได้เลย
เอาเอานี้ก่อนละกันเอานี้ก่อนอ่ะเริ่มครับ
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงแต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหงถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
นี่ เป็นไงล่ะ ควบกล้ำอักขระรอเรือลอลิงชัดถ้อยชัดคำทั้งทั้งที่ทางโรงเรียนยังไม่เน้นให้อ่านหนังสือเลยครับ
ปกติก็ชัดอยู่แล้วครับ
อ่ะบ้าอ่าอ่าอ่าเป็นไงเป็นไง มีมีมีกลอนอื่นอีกหรือเปล่าครับน้องปลื้มที่
มีครับที่โรงเรียนก็มีกรพ่อยังจำได้อยู่ครับ
อ่ะลองดูลองดูสิจำอะไรได้บ้างครับ หนึ่งบทสักขอขอสักหนึ่งบทครับน้องปลื้ม
แต่ยาวมากเลยครับผมสงสัยคงจำไม่จบครับ
เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาเท่าที่จำได้ หนึ่งบทอ่ะหนึ่งบทสี่สี่สี่บรรทัดแบบนี้ฮะ นะ อ่ะลองดูครับ
มันไม่มีอะครับ
โอ้โห โอ้ยคนนี้เก่งมากนะครับเก่งหลายเรื่องเชื่อไหมคนนี้บีบีเป็นแล้วแบล็คเบอรี่อ่ะ ผมยังเปิดเครื่องไม่เป็นเลยครับบีบีกลับมาที่น้องปลื้มเป็นคนที่เก่งในเรื่องเทคโนโลยีเป็นคนที่แบบว่าชอบเรื่อง บีบีแบล็คเบอรี่ทุกวันนี้ส่งแบล็คเบอรี่ได้เหรอครับ
ครับ
ส่งไปไหนครับ
หลายคนนะครับที่รู้จัก
เอาจากคนที่รู้จักแต่เรายังอ่านหนังสือไม่ออกเราเราพิมพ์ได้ยังไงลูก
ให้พ่อบอกครับ
เอาให้พ่อบอกแล้วเราก็ส่งพิมพ์ส่งไปแต่ก็นั่นก็เก่งแล้วนะฮะเอ่อไอโฟนไอโฟนนี่ของธรรมดาเพราะว่าที่บ้านนี่คุณพ่อคุณแม่ให้ต่อเครื่องเสียงครับเชื่อไหมฮะ ห้าขวบเองใช่ป่ะครับปลื้ม
ครับ
ต่อเครื่องเสียงอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เวอร์นะเราต่อได้เราเราเสียบสมมติว่าเราจะเสียบจากจากวิดีโอไปที่แอมเนี่ยเราต้องเสียบวิดีโอเสียบรูรูตรงไหนลูก
อืมตรงเครื่องกับทีวีครับ
วิดีโอ out วิดีโอ in
ยังไม่รู้เลยครับผมก็มีแต่วิดีโอธรรมดาครับ
อ๋ออ๋อยังอ่านไม่ออก อ๋อเออเอาอย่างนี้นะยังอ่านไม่ออกแต่แน่ๆก็คือทำได้ และเป็นคนที่ชอบฟังเพลงด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าชอบเครื่องเสียงก็เลยชอบฟังเพลง
ครับ
อืมแต่บังเอิญที่ว่าเพลงที่น้องปลื้มฟังเนี่ยเป็นเพลง Big Ass รู้จักไหมลูก
ยังไม่รู้จักเลยครับ
ยังไม่รู้จักเลย Be the Star รู้จักไหมครับ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักครับ
ไม่แต่เพียงแค่นิดเดียวจะรู้จักเนี่ย
เลยเดี๋ยวเอางี้นะฮะเหมือนกันคล้ายๆน้องลูกชิ้นเนี่ยให้ฟังเพลงดังต่อไปนี้นะครับ Be the Star ไม่รู้จักฮะแต่เพลงนี้รู้จักไหมอ้าวขอเพลงเพลงที่หนึ่งมาเลยครับเพลงอะไรครับ
ไม่รู้เลยครับ
รับรู้มาเมื่อวานนี้
ไม่ได้ครับ
ว่าบัดนี้ของดีๆจากเรา
เพลงอะไรครับ
ไม่ได้ครับ
ไป
เอาไม่ได้เหรอ
ของนั้นเคยอยู่ตรง
ใครร้องอ่ะรู้ไหมตะกี้ไม่ไม่รู้จักชื่อเพลงแต่รู้รู้รู้จักคนร้องไหมครับ
รู้จักครับ
ใครร้องครับ
ลุงป้อมอัศนี
อ่ะเออก็ได้นี่อัศนีวสันต์ใช่ไหมครับอ่ะเพลงที่สองได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพลงอะไรครับ
ละอืม
พอครับ
มนไซโยครับ
ของวง
อมชาตรีคงสุวรรณ
โอ้โห ชาตรีคงสุวรรณใช่ไหมมนต์ไซโยกถูกหรือเปล่าครับ ถูกต้องครับโอ้โห เพลงต่อไปครับเพลงที่สามครับ
Come Together ของ The Beatles ครับ
แค่ดนตรีก็รู้แล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดให้ยาวกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวสำหรับคนที่อ่า
ก็ยังรู้อยู่ครับ แค่ขึ้นแค่ขึ้นนิดนึงก็รู้แล้วครับ
ถูกต้องนะครับ ชื่อเพลงอะไรอีกทีนะฮะ
Come Together ครับ
ของคณะ
อืม The Beatles ครับ
The Beatles เรียบร้อยถูกต้องนะครับอ้าวเพลงต่อไปครับ
ยังไม่รู้จักเลยครับ ไม่รู้จักครับ
อ่า เอาแล้วครับใครใครเดินผ่านหน้ากล้องกันเนี่ย
ก่อนมาแล้วค่ะ
เอาก่อนมาแล้วเดี๋ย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 วอีกตะกี้เพลงอะไรครับน้องปลื้มครับ
อืม Wonderful Tonight ครับ
Wonderful Tonight ของ ใครร้องครับ
อีริค แคลปตันครับ
อีริค แคลปตันดูดิ โอ้โหเหลือเชื่อเก่งมากๆเลยเนี่ยฮะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเก่า อาจจะเป็นเพราะคุณทำไมเราถึงฟังเพลงเก่าได้ได้เยอะอย่างนี้ The Beatles เนี่ยโอ้โห ตอนนั้นลุงอายุประมาณสองขวบที่เขาดังอ่ะนะตอนนั้น ไม่หรอกเออมากกว่านั้นหน่อยเราฟังมาจากไหนครับน้องปลื้มครับ
ที่บ้านพอซื้อเครื่องเสียงใหม่ก็เปิดเลยครับดังกระหึ่มเลย
เปิดดังกระหึ่มเราก็เลยได้ยินเลยเนาะโอ้จำได้หมดเลยน้องปลื้มแค่มีเสียงออกมาสิบวินาทีทุกคนก็อยากรู้จักวันนี้เราแนะนำให้ท่านได้รู้จักเรียบร้อยแล้วก็ได้เห็นอีกส่วนหนึ่งของเด็กซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติในอนาคตซึ่งเชื่อแน่ว่าถ้าเรามีเด็กๆอย่างนี้เยอะๆบ้านเราเจริญกว่านี้แน่นอนครับขอขอบคุณน้องแอนนาน้องภูกันน้องลูกชิ้นและน้องปลื้มครับขอเสียงปรบมือด้วยเก่งมากลูกสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ นี่แหละครับคือช่วงสนทนาของเราในวันนี้เราจะไปพักสักครู่ครับ